หวัดดีครับ หวัดดีค่ะ สวัสดีครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรากลับจากป่านะครับ ก็จะเป็นโรงช้างที่อยู่ของแม่แป้นเรานะฮะ อยู่เชือกเดียวนะครับผม นี่นะ ก็โรงเป็น เมื่อก่อนจะเป็นฮ้านแหย่งนะครับ คือตรงรับนักท่องเที่ยวนะครับ จะไว้ตรงนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ทำใหญ่นะครับ อาจจะอยู่แค่เชือกเดียวนะครับ จะดูแคบๆ หน่อยนะครับผม แม่แป้นเราอยู่นะครับ นี่นะ แม่แป้น แป้นจ๋า แป้น เป็นไงบ้างลูก สบายดีเปล่า สบายดีนะ หิวยัง หิวหญ้ายังลูก โอ้โห กลับจากป่าก็หิวอีกแล้วนะครับผม นี่นะครับ ช้างเป็นสัตว์ที่กินได้ตลอดเวลาจริงๆ นะครับผม อันนี้เราก็อาบน้ำดื่มน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นพาแม่แป้นเราเข้านอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะครับผม นี่นะครับ หิวยังลูก หิวยัง ฮะ หิวแล้วเหรอ โอ้โห เอาหญ้ากินอีกนะ หิวแล้วเนาะ โอ้ หญ้าหลุด อ่ะ ถอยนะลูก ถอยหน่อย ถอยหน่อยจ้า โอ้โห นะครับ นี่นะ หิวอีกแล้วนะครับผม โอ้โห ยังไม่อิ่มเหรอลูก อิ่มหรือยัง ฮะ กินได้เรื่อยๆ เหรอ โอ้ ฝันดีนะ ฝันดีนะแป้น ฝันดีนะคะคนสวย ลูก โอ้ เห็นย่ามเราไม่ได้เลยนะ จะกินอย่างเดียวเลยนะ บนหน่อย บนหน่อยค่ะ นะ กินหญ้าไปด้วยลูก กินหญ้าดีๆ นะ ฝันดีด้วยนะ คืนนี้นะ ฝันดีนะลูก นี่ครับ เวลาเรากลับจากป่า เราก็อาบน้ำดื่มน้ำนะครับ ก็เข้านอนนะครับผม พรุ่งนี้เช้าก็ กิจกรรมวันออกกำลังกายเข้าป่านะครับผม แป้นเราหากินในป่าแล้วครับช่วงนี้ เพราะว่าหญ้าเยอะนะครับ ก็ช่วงหน้าฝนครับ หญ้าก็จะเขียวมากในป่าเนาะ ดูครับ กินได้ตลอดเวลาเลย ไม่อิ่มนะลูก ฮะ แป้นไม่อิ่มเหรอคะ โอ้ ไม่อิ่มนะครับผมนะ คิดถึงลูกสาวไหมลูก คิดถึงลูกสาวไหม แป้น คิดถึงลูกสาวเปล่า คิดถึงเหรอ โอ้ คิดถึงลูกสาวด้วยนะครับผม ดูทำเป็นงอนเนาะ ไม่ค่อยได้เจอลูกนะครับช่วงนี้ ไม่เป็นไรนะ ไว้โอกาสหน้านะ เลยพาไปเจอลูกนะ คิดถึงลูกอะเนาะ คิดถึงลูกนะครับผม โอเค บอก FC หน่อย คืนนี้ฝันดีด้วยนะ แป้น ฝันดีค่ะ ฝาก FC ฝันดีถึงหนูแป้นด้วยลูกฝันถึงหนูแป้นด้วยนะครับ แป้นหลับฝันดีนะ โอ้คืนนี้คุณฝันดีแน่นอนนะครับ เพราะว่า กินหญ้าเต็มอิ่มเลยนะครับ กินในป่าด้วยมากินที่ปางด้วยนะครับผมนี่นะ บ๊ายบาย FC จ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายคนสวยบ๊ายบายค่ะ บาย FC ด้วยค่ะ เอาฝั่งนู้นลูกอ่ะสวัสดี FC ค่ะสวัสดีค่ะเร็วบน สวัสดีค่ะ ฝันดีค่ะฝันดีค่ะ อ๋อแป้นหิวอีกแล้วเหรอ มาลูก แป้นหิวเหรอ อ๋อแบบดูย่าง อ่ะล้วงอ่ะอ่ะจับดิ เอา อ่ะบน อร่อยไหมลูก อร่อยไหม หวานไหม บนชอบเหรอ แป้นชอบเหรอลูก ชอบน้ำอ้อย อร่อยไหมลูกอร่อยนะ บนอ่ะ ครับโอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็แป้นเราก็เข้าป่าแล้วก็มาอยู่ที่นอนของเขานะครับจะเป็นโรงแบบนี้นะครับผม ก็มานอนมาอยู่ตรงนี้ทุกวันทุกคืนนะครับก็จะนอนที่นี่นะครับผม โอเคบ๊ายบาย FC นะลูกบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับสวัสดี FC นะลูกสวัสดีค่ะแป้นคนสวย สวัสดีค่ะ FC นะลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ